<laughs>
อ่ะ อัปเดตผลงานกันบ้างไบร์ทวันนี้ละครเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเป็นละครที่แปลกใหม่
อืม
ในวงการละครไทยมากๆแล้วก็เป็นผลงานที่ ค่อนข้างแบบจะแปลกในช่องวันด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยทุกคนก็ให้ความสนใจเยอะมากๆกับละครเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็หวังว่าคนดูจะลองเปิดใจดู
มีแอบกดดันไหมอ่ะเพราะมันเป็นความแปลกใหม่สำหรับวงการละครไทยเหมือนกัน
กดดันไหมอ๋อจริงๆจริงๆพวกเราทุกคนนักแสดงไม่ได้กดดันอะไรกับโปรเจกต์นี้นะครับจริงๆมันมีความสุขมากด้วยซ้ำเพราะว่าการทำงานด้วยโปรเจกต์เนี้ยมันมีความสุขมากเพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้แบบเครียดฆ่ากันตายแย่งสมบัติอะไรกันขนาดนั้นมันแบบ มันถูกเล่าด้วย mood ดีๆในเรื่องค่อยๆผ่านไปค่อยๆผ่านไปแต่ว่าไม่น่าเบื่อแน่นอนครับรับประกัน
แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไบร์ททำการบ้านยังไงกับการต้องจินตนาการอะไรหลายๆอย่างในเรื่องนี้บ้าง
ก็จริงๆหนักแรกๆครับช่วงก่อนเปิดกล้องต้องดูหนังจีนเยอะมากเพราะว่าต้องบอกว่าคนรุ่นไบร์ทอะเด็กรุ่นไบร์ทไม่ได้โตมากับหนังจีนนะถ้าเป็นรุ่นแบบพ่วงกับแบบพี่หวอหรือคนเขียนบทพี่รักเนี่ยเขาจะค่อนข้างอินเป็นพิเศษเพราะว่าเขาจะชอบเล่าให้ฟังว่ายุคเขาเนี่ย ในทีวีมีหนังจีนกำลังภายในเยอะมากๆแต่รุ่นเรามันไม่มีเราก็ต้องไปตามย้อนดู
อ่า
ตั้งแต่บางเรื่องเรายังไม่เกิดเลยอะไรเงี้ยไปไล่ดูว่า กิริยามารยาทท่าทางเขา แสดงออกกันยังไงเขาคิดอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็เอามาทำตามมาเวิร์กช็อปตามอะไรเงี้ย
อย่าง character ของไบร์ทมันมีความน่าสนใจหรือคิดว่ามันแตกต่างจากตัวไบร์ทยังไงบ้าง
เยอะครับแตกต่างเยอะมากคือ จริงๆจริงๆเหมือนหวังอี้เทียนเป็นคนค่อนข้างจะสุดโต่งประมาณนึงเป็นคนที่มีคนเป็นคนที่จริงจังมากๆในการทำอะไรแล้วก็ถ้าใครเคยดูหนังจีนนะเขาจะแบบมีความแบบศักดิ์ศรี สูงมากเรื่องเกียรติเนี่ยมาอันดับหนึ่งว่า แบบเสียเกียรติไม่ได้อะ feel เนี้ยคือ เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเพราะมันเก่งมากเขาเก่งมากๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าอย่างตัวไบร์ทอะต่างกับเขายังไง
ต่างยังไงหรอ นี่ก็ไม่ได้ต่างมาก <laughs> ก็ต่างคือเราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้โหทุ่มเทอะไรขนาดนั้นเท่าเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง work เหมือนกันว่าแบบทำไมคนคนนึงถึงตั้งใจทำอะไรได้มากขนาดนี้เขาคิดอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยก็ work หนักแรกๆแต่ว่าพอถ่ายไปก็เริ่มกลืนตัวละครเข้าไปได้เรื่อยๆครับไม่มีปัญหา
เสน่ห์ของเขาอะที่ไบร์ทรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มันหล่อมันเท่
เขามั่นใจมากครับ
เออ
คือเขามั่นใจมากเขา กระบี่ไร้พ่ายอ่ะไม่มีใครเก่งกว่าข้า
เออ
อะไรเงี้ยแล้วไม่ใช่มั่นใจในฝีมืออย่างเดียวมั่นใจในหน้าตาด้วยหวังยี่เทียนอ่ะ
เออ
เขาจะมีความแบบมั่นใจในตัวเองมันเลยออกมาแบบน่ารักลองดูตลกผมว่าสนุกแน่นอนละครเรื่องนี้
อ๋อก็แสดงว่ามันไม่ได้ซีเรียสแฟนๆก็จะมีรอยยิ้มในการดูแน่นอน
มีรอยยิ้มทุกตอนแน่นอนครับมันก็จะมีคอนฟ lict บ้างในแต่ละตอนแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบดูแล้วเครียดดูแล้วแบบเฮ้ยใครวะใครวะเครียดขนาดนั้นมีความสุขดูได้ทั้งบ้านเป็นละครทั่วไปเลยครับ
ก็คือชวนพ่อชวนแม่มาดูได้เลย
จะดีมากจะดีมาก
อ่ะพูดถึงการทำงานกับเพื่อนๆเราบ้างดีกว่าเจอเพื่อนรักอย่างเพลงขวัญด้วยแล้วก็คุณหมอเหน่งอะไรอย่างนี้เป็นไงบ้าง
อืม จริงๆกับเพลงขวัญจะเข้าด้วยกันค่อนข้างเยอะนะครับ ไบร์ทเพลงขวัญพี่เอสเตอร์จะเข้าด้วยกันเยอะมากๆแบบมากๆเข้าด้วยกันตลอดส่วนหมอหนิงเขาจะอยู่ยุทธภพ
อ่า
อยู่คนละที่กันคือนานๆก็อาจจะมีมาได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้บ่อยสามคนเราก็ รู้จักกันดีพี่เอสแต่เพิ่งเจอแต่ว่าเราก็จูนกันเร็วมากๆทั้งไบร์ททั้งเพลงแต่ไบร์ทกับเพลงคือมันไม่มีอะไรอยู่แล้วคือเรา
อ่าอ่าอ่า
เล่นมาไม่รู้กี่เรื่องแล้วกับเพลงขวัญอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างจะคลิกกันง่ายครับเรื่องนี้ก็เรื่องเพลงเล่นดีมากเรื่องเนี้ยเล่นแบบน่ารักมากแบบบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเพลงเล่นเหมือนเรื่องก่อนๆเรื่องก่อนๆหรือเปล่าเป็นนางเอกนางเอกอะไรเงี้ยเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับเรื่องนี้เขาเล่นแบบน่ารักมากขอแบบฝากเพื่อนไว้คนหนึ่งเลย
เออขาดเพื่อนไปนิดนึงเออพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรตอนเนี้ยละครจีนในไทยมาแรงไบร์ทคิดว่ามันจะมีการผลักดันละครเราอะเข้าสู่ตลาดละครจีน
ขายเพื่อนแล้วขายเพื่อนแล้ว
แดนมังกรเลยไหม
โห ก็อาจจะมีสิทธิ์ก็อาจจะมีสิทธิ์แต่ว่าต้องบอกว่า ต้องแบบต้องทำกันไปเรื่อยๆก่อนแหละจริงๆเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์วงการละครมากเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยผมเชื่อว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่ได้อาจจะได้เรื่องหน้าเพราะว่าเรื่องนี้เหมือนเป็นการแบบนำร่องแล้วอาจจะมีทีมไหนเห็นแล้วอยากทำบ้างอะไรเงี้ยก็ยินดีให้พัฒนาต่อกันไปอะไรเงี้ยครับ
ก็หวังว่ามันจะแบบปูทางไปในทางที่ดี
ใช่ใช่ก็หวังว่าเหมือนกันครับ
โอเคอีกเรื่องหนึ่งความเป็นทาสแมวของคุณเป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงแบบว่าเป็นเริ่มเป็นทาสแมวตอน
ครับ อ๋อจริงๆนานมากแล้วนะตั้งแต่ โอ้สัก4 ปีได้แล้วมั้งคือจริงๆผมเป็นคนชอบแมวมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังไม่ได้เลี้ยงอยู่แล้วเพราะว่า ใจเราอยากเลี้ยงสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านแล้วพอจะเล่นกับเราได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะไม่ชอบหมาที่เห่าเยอะ เราไปถามคนอื่นมาเยอะมากว่ามีหมาที่ไม่เห่าไหมหรือเห่าน้อยๆมันซึ่งมันตอบไม่ได้เพราะมันแล้วแต่ตัวมากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกแมวเพราะแมวมันไม่ค่อยเห่าไม่ค่อยเสียงดัง
อืม
แล้วกลายเป็นว่าพอเอามาเลี้ยงจริงๆก็ยิ่งรักยิ่งรักขึ้นไปเพราะว่า กำลังดีแล้วความรู้สึกเรากำลังดีเวลาเราเศร้าเหงาเครียดมันก็จะเดินมาหามาคอเคลียร์เรา
อืม
แบบมันรู้อะผมว่ามันรู้ว่าเจ้าของคิดอะไรอยู่
เป็นที่พักใจเลย
ไม่นี่พักใจได้
อืมความน่ารักของแมวเราเป็นยังไงบ้างคะ
น่ารักมากก็น่ารักตลอดแหละเขาก็จะมาทักทายทุกครั้งที่เรากลับบ้านอะเดินมาเอาถูๆขาอะไรเงี้ยเราก็จะลงไปเล่นด้วยไปเกาๆแป๊บนึงแต่ล่าสุดน้องแมวเพิ่งป่วยไปตัวหนึ่งแบบเป็นแผลอะไรเงี้ยก็เพิ่งพาไปหาหมอทำแผลมาเพิ่งหายเพิ่งเย็บแผลหายเนี่ยครับ
ไบร์ทเป็นคนห่วงไหมห่วงแมว
ห่วงแมวไหมเหรอ
อืม
คือถ้ามีคนมาบ้านอ่ะใครก็เล่นได้ไม่ได้ห่วงว่าห้ามมาแตะแมวฉันอะไรเงี้ยแต่ว่า เราจะชอบห่วงว่าแบบเวลามีคนมาแล้วแบบเราจะพะวงเรื่องประตูมาก
อ่า
เพราะว่าเวลามันออกไปอ่ะมันตามจับยากมันไม่ได้ว่าง่ายๆอะไรเงี้ยเราจะชอบค่อนข้าง concern เรื่องแบบเข้ามาแล้วปิดแล้วล็อกอะไรเงี้ยคือโกรธนะใครเข้ามาบ้านแล้วไม่ล็อกแล้วแมวออกคือโกรธแบบ
อ่า เออ
โกรธในใจ
แต่มันเคยมีเหตุการณ์
มีหลายครั้งมากครับแล้วผมก็ต้องเป็นคนไปเก็บไงไปหาแล้วแบบมันก็หายากอ่ะเหนื่อยมันไม่เหมือนหมาที่แบบ แล้วมันก็มาแมวมันก็มีความคิดของมันเองค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคนิดนึงคิดว่าในอนาคตอ่ะจะมีแมวงอกไหม
ไม่
ไม่งอกหรอ
ไม่งอกแล้วคิดว่าเท่านี้พอแล้วสองตัวกำลังดีผมว่าไม่รู้หรอกอนาคตแต่ว่าถ้าถามไว้ตอนนี้วันนี้คิดว่าไม่งอกแล้วสองตัวก่อน
กำลังดี
กำลังดีสองตัวก็เป็นตัวผู้ทั้งคู่ด้วยไม่ได้กะให้มามีลูกมีอะไรเพิ่มเพราะเราคิดว่าเราไหวเท่านี้ผมว่าการเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยเอาเท่าที่เราไหวจะดีกว่าแบบ คือถ้ามันเกินกำลังเราอ่ะเราก็เขาก็ไม่มีความสุขหรอกอะไรเงี้ยเป็นภาระซะมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าก็เอาที่พอดีจะได้ไม่ต้องแบบ พบปัญหาแบบแมวจรหมาจรอะไรเงี้ยครับ
อืมเราเขาเรียกว่าอะไรตอนเราอยู่กับแมวอ่ะมีเสียงสองเสียงสามเสียงสี่กับคนอื่นเขาไหม
มันก็มีบ้างแหละมั้งแต่ก็ให้ทำไม่ทำนะไม่ต้องมาถาม <laughs> มันก็มีบ้างเราแบบเผลอๆอะไรเงี้ยแล้วก็เผลอคุยกับเขาเพราะผมชอบพูดกับแมวพูดบ่อย พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยก็มีคุยเล่น
เขาก็แอค react เราไหม
มีเรียกเขาตอบนะ เห็นใน TikTok ป่ะที่เขาทำเสียงแม่แม่เรียกแมว
อ่ะ อย่างนั้นเหรอ <laughs> อ่าโอเคอ่ะท้ายฝากงานนิดนึงค่ะมีอะไรให้เราติดตามบ้าง
มีเรียกแมวอยู่ โอเค โอเคครับผมก็ขอฝากละครด้วยนะครับผมดวงใจจอมกระบี่ครับผมทางช่องวัน31ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นครับผมฝากด้วยครับ นะครับขอบคุณครับ